'Tis a grievous tale which speaks of Fevrith.
อาจจะไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากนัก หากมีเกมใหม่แนววางแผน Tactical rpg ที่มี setting ในแบบยุโรปยุคกลาง ที่ปัจจุบันในตลาดก็มีมากมาย แต่ความน่าสนใจจริงๆของเกมนี้ คือถูกสร้างโดยทีมงาน Vanillaware ซึ่งเกมก่อนหน้าของพวกเขาก็คือ thirteen Sentinels Aegis Rim ที่ทำเอาไว้ได้ดีมากๆ ทั้งการเล่าเรื่องระบบการเล่นและที่ดีที่สุดก็คืองานภาพ art style ที่เป็นเอกลักษณ์และงดงามมากๆ ก็มาดูกันว่าผลงานล่าสุดที่เปลี่ยนแนวมาเป็นวางแผน Tactical เต็มรูปแบบ จะยังคงทำได้ยอดเยี่ยมเท่างานเก่าๆของพวกเขาหรือเปล่า ใน Unicorn Overlord Review
One of stolen destiny, stolen minds, and stolen nations.
Unicorn Overlord มี setting อยู่ในทวีปที่เรียกว่า Fevrith โดยประกอบไปด้วย ห้า ประเทศ ซึ่งถูกรุกรานโดยนายพลที่หักหลังประเทศคอเนีย ไปสนับสนุนจักรวรรดิซีนอราแทน เราจะได้เล่นผ่านมุมมองของเอเลน เจ้าชายแห่งคอเนีย ที่ถูกพาหนีออกมาจากปราสาทก่อนที่จะโดนยึด มาหลบซ่อนและถูกเลี้ยงดู โดยนายทหารคนสนิทของพระราชินี หลายปีผ่านไป ความขัดแย้งก็ลามมาถึงเจ้าชายทำให้เขาตัดสินใจที่จะสู้กลับ โดยการเป็นผู้นำกองกำลังปลดปล่อย เพื่อที่จะนำความสงบสุขกลับคืนสู่ประเทศตามสิทธิกำเนิดของตน
I couldn't pretend otherwise. You'd sniff out the lie before it scarce passed my lips.
แม้ว่าการเกริ่นเรื่องราวของเกมจะดูธรรมดาไปสักหน่อย แต่ก็ถือว่าส่งผลต่อแรงจูงใจของเอเลน และความสัมพันธ์ที่มีต่อโลกใบนี้ และค่อยๆเพิ่มพันธมิตรใหม่ทั้งทางตรงและทางอ้อม หลังจากก้าวเท้าเข้าสู่โลกของ Unicorn Overlord อย่างเต็มตัว ก็รู้สึกได้ทันทีถึงขนาดของแผนที่ที่กว้างใหญ่ และการสร้างโลกที่เชื่อมต่อเข้าด้วยกัน จนทำให้ทุกๆการเผชิญหน้าดูสมจริงได้อย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะภูมิประเทศของแต่ละทวีป ความขัดแย้งที่ทุกฝ่ายต้องเผชิญ ไปจนถึงผลลัพธ์ของสงครามและการถูกกดขี่ และเมื่อเดินทางไปสักพัก ผู้เล่นก็จะสัมผัสได้ถึงฉากหลังที่เต็มไปด้วยความลึกจังหวะสำคัญสำคัญทุกอย่างจะถูกเชื่อมโยงไปยังเหตุการณ์อื่นๆ และ progress ของตัวเกมที่ยิ่งเปิดแผนที่มากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะได้เจอกับสิ่งเพิ่มเติมและโอกาสใหม่ๆอีกมากมาย เช่นเมื่อเราช่วยเหลือเมืองหรือปลดปล่อยหมู่บ้านสำเร็จ เราก็จะได้เจอกับ quest ใหม่ๆ ที่จะนำมาซึ่งเส้นเรื่องย่อยๆ พันธมิตรใหม่ หรือปลดล็อกฟีเจอร์ใหม่ของเกมเป็นต้น
You must be a descendant of the old court sorceress, the great and noble Yana, who served under Queen Elenia's grandfather.
แต่ส่วนของตัวละครในเกมนั้นไม่สามารถทำออกมาได้ดีเท่าส่วนของแผนที่ เนื่องด้วยปริมาณตัวละครมากมายที่เราจะได้พบพานตลอดการเดินทางใน Fevrith และจะมีเพียงแค่ส่วนน้อยเท่านั้นที่จะได้รับบทสำคัญตลอดทั้งเกม เพราะส่วนใหญ่ก็มักจะค่อยๆถูกลดบทบาทลงหลังจากได้เข้าร่วมกองกำลังแล้ว แต่ก็ยังดีว่าตัวเกมนำเอาไปเล่าผ่าน Rapport ที่จะเป็นบทสนทนาระหว่างตัวละครต่างๆใน World Map ซึ่งก็ให้อารมณ์เป็นแค่ส่วนเสริมเพื่อให้รู้จักและเข้าถึงทัศนคติของตัวละครเพิ่มเติมเท่านั้น
Oh, the swamp hides more witches yet.
แม้ว่ารวมๆแล้วการเล่าเรื่องใน Unicorn Overlord อาจจะไม่ได้ถึงกับโดดเด่นมากเมื่อเทียบกับหลายๆเกมก่อนหน้าของทีมงานนี้ รวมไปถึงตัวร้ายหลักของเกมก็ไม่ได้น่าจดจำมากนัก แต่ก็ถือว่าเพียงพอที่จะช่วยขับเคลื่อนเนื้อเรื่องหลักตลอดประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ชั่วโมงได้อยู่
For the kingdom of Drakenhold, we shall never fail.
แม้ว่าส่วนของการเล่าเรื่องใน Unicorn Overlord นั้นจะยังมีจุดสังเกตอยู่บ้าง แต่ส่วนที่ช่วยแบกทั้งเกมได้สบายๆ ก็คือ gameplay แบบวางแผนที่ทั้งลึกซึ้ง และไม่ได้เห็นกันบ่อยๆ แถมยังสนุกได้ทั้งมือใหม่และเกมเมอร์วางแผนระดับ hardcore ตั้งแต่ในแผนที่ World Map เมื่อเราเดินได้อิสระ ก็จะเจอกับทั้ง mission หลักและ side quest ไปจนถึงเผชิญหน้ากับศัตรูที่เดินไปเดินมาอยู่บนแผนที่ และจะนำมาซึ่ง combat ของเกม ที่จะแตกต่างจากเกมวางแผน Turn Based ทั่วๆไป ที่ปกติเมื่อเราเข้าฉากต่อสู้แล้ว จะให้เราเลือกคำสั่งให้กับแต่ละ unit สลับ turn ไปเรื่อยๆ แต่ใน Unicorn Overlord นั้น เราจะต้องปรับแต่งกองทัพทีมแต่ละทีมจะมี unit ไหนอยู่บ้าง รวมไปถึงวาง tactic ของ unit แต่ละตัวก่อนเข้าฉากต่อสู้ เช่น action ที่จะใช้ทั้ง Active Passive Skill ลำดับความสำคัญของ action นั้นๆ และ Condition หรือเงื่อนไขเสริมที่จะ trigger แต่ละคำสั่งคืออะไร ที่บอกเลยว่าละเอียดยิบ และเมื่อเราเลือกต่อสู้เมื่อไหร่ ก็จะทำได้แค่นั่งชมผลลัพธ์ที่เราวางแผนเอาไว้ จะไม่มีการแก้ตัวอะไรได้หากเริ่ม Battle ไปแล้ว และแต่ละ Battle จะสิ้นสุดลงเมื่อทั้งสองฝ่ายใช้ action ที่เซตไว้จนหมด ฝ่ายไหนที่ลด เอช พี ฝั่งตรงข้ามได้มากกว่าจะเป็นฝ่ายชนะ ยังดีว่าก่อนจะเข้า Battle ทุกครั้ง เราสามารถเห็นผลลัพธ์ที่คาดการไว้เบื้องต้นได้ ทำให้สามารถแก้ Tactic หรือเปลี่ยนทีมที่ได้เปรียบกว่าเข้าต่อสู้แทน ที่บอกเลยว่าช่วงแรกๆอาจจะรู้สึกอึดอัด เนื่องจากระบบการปรับแต่งนั้นมีความซับซ้อนและลึกซึ้งมากๆ ที่หากคุณเลือกแค่ความยากปกติหรือระดับ Tactic จะเลือก unit ผสมทีมมั่วๆ หรือแค่เข้าไปเดินตีแบบไม่คิดอะไร ก็รับรองว่าแค่ quest แรกๆ ก็ไม่สามารถผ่านได้แล้ว ตั้งแต่ระบบการแพ้ทางของ unit แต่ละประเภท ตำแหน่งการยืน skill ไหนที่น่าจะจำเป็นต่อแมตช์นั้นๆ และปัจจัยแวดล้อมอื่นๆ อีกมากมาย ทำให้เราต้องคิดล่วงหน้าไปหลายตลบก่อนจะเข้า battle แต่ละครั้ง ไปจนถึงการเลือกหัวหน้าทีมก็ส่งผลต่อการเคลื่อนที่ หรือประโยชน์อื่นๆ ทั้งในและนอก battle อีก นอกเหนือจากการวางแผนใน layer ของ Battle แต่ละแมตช์แล้ว หากเราเข้าสู่ stage ของภารกิจหลักหรือ Side Quest ก็จะมี layer ของการวางแผนในฉาก World Map เช่นการเคลื่อนที่ภายใน map ของ stage การยึดฐานศัตรู การป้องกันที่มั่นของเรา ที่ส่วนใหญ่เป้าหมายหลักก็คือจัดการกับทีมหลักของศัตรูใน stage นั้นๆให้ได้ โดยระหว่างทางก็จะเจอกับอุปสรรคมากมาย เช่นกลุ่ม unit ฝั่งตรงข้าม ป้อมปราการหรือหอคอย ที่จะมีสิ่งที่ต้องคำนึงถึงมากมาย ตั้งแต่แต้มในการเข้าต่อสู้ หรือค่า stamina ที่จะลดลงทุกครั้งเมื่อเราเข้าสู้ battle และเมื่อหมดก็จะต้องหยุดพัก กลายเป็นเป้านิ่งให้ศัตรู แต่ก็สามารถแวะเติมได้จาก base ทั้งจุดตั้งต้นหรือป้อมที่เรายึดมา หรืออีกหนึ่งค่าสำคัญก็คือ Valor ที่จะลดลงเมื่อใช้ทำสิ่งต่างๆ ตั้งแต่ใช้ Spawn Unit ทีมฝั่งเรา หรือใช้งาน skill พิเศษของ unit แต่ละตัวในฉากแผนที่ และสามารถเติมได้จากการจัดการ unit ฝั่งตรงข้าม ซึ่งนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างจากระบบที่มากมายแล้วก็ลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นจากแมตช์การต่อสู้ หรือ layer ระหว่างเดินใน stage ยังไม่พอเพราะทุกๆ stage ยังมีเวลาจำกัด ที่หากเราทำเป้าหมายไม่สำเร็จทันเวลา ก็หมายถึง game over ทันที แต่หากใครฟังแล้วรู้สึกท้อ หรือเป็นผู้เล่นเกมวางแผนหน้าใหม่ก็ไม่ต้องกลัว เพราะตัวเกมมีระดับความยากแบบ Easy หรือเน้นเสพเนื้อเรื่องเป็นหลักสำหรับใครที่ไม่อยากจะหัวร้อนกับการต่อสู้อีกด้วย ตัวเกมยังมีส่วนของ rpg ในการพัฒนากองทัพและ unit ของเรา ตั้งแต่ basic อย่างการอัพเลเวลให้กับ unit ที่เราใช้ต่อสู้ ตัวเกมยังมี Currency อื่นๆ อย่าง War Funds หรือเงินในการจับจ่ายใช้สอยต่างๆ เช่นซื้ออาวุธ ชุดเกราะ ไอเทม หรือจ้างทหารมาเข้ากองทัพ ค่า Honors หรือค่าเกียรติยศ อีกหนึ่งค่าสำคัญที่เราสามารถนำมาใช้อัปเกรดกองทัพของเรา ตั้งแต่ปลดล็อกจำนวน unit หรือขยายจำนวน unit ต่อทีม และ Renown หรือชื่อเสียงที่ยิ่งเยอะก็จะส่งผลต่อ rank ของกองทัพเรา ที่จะปลดล็อกฟีเจอร์ใหม่ๆ ให้กองกำลังของเราแข็งแกร่งยิ่งขึ้น
You would charge ahead knowing well the severity of our struggles.
สิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เมื่อเป็นผลงานจากค่าย Vanillaware คืองาน Presentation ทั้งภาพและเสียง ที่แน่นอนว่ายังคงเต็มเปี่ยมไปด้วยเอกลักษณ์ ทั้งงานออกแบบตัวละคร แอนิเมชันการเคลื่อนไหว ลายเส้น ไปจนถึงการเล่นแสงและเงาที่งดงามดุจดังภาพวาดงานศิลป์ โดยเฉพาะฉาก Battle และฉาก cutscene เนื้อเรื่อง ส่วน Overworld นั้น ถือว่าทำออกมาได้ตอบโจทย์ตั้งแต่ Interface ยู ไอ ที่เข้าใจง่าย location และตัวละครต่างๆ แม้อาจจะไม่ได้งดงามเท่าฉากต่อสู้หรือ cutscene แต่ก็สามารถใส่บรรยากาศสภาพแวดล้อมออกมาได้อารมณ์ของแต่ละสถานที่ได้ดีสุดๆ และด้านของ Performance ก็ยอดเยี่ยมมากๆ ซึ่งแม้จะบน Nintendo Switch เอง ก็ทำออกมาได้คมชัดลื่นไหลทุกๆจังหวะ ที่เฟรมน่าจะอยู่ประมาณ หกสิบ เอฟ พี เอส
And see?
Such a form would make it painfully obvious who our village elder truly was.
ส่วนงานด้านเสียงก็ไม่น้อยหน้า ไม่ว่าจะเป็นซาวด์แทร็กที่ไพเราะเข้ากับเหตุการณ์ต่างๆ และที่สุดยอดที่สุด ดังเช่นเกมก่อนๆ ก็คือทีมงานพากย์เสียงที่ยอดเยี่ยม ทุกๆ จังหวะ ทุกๆ ตัวละครก็เข้ากับบุคลิกและได้อารมณ์มากๆ จะมีเสียดายอย่างเดียวก็คือในฉาก World Map นั้น ไม่มีเสียงพากย์ใส่มาให้เลย แม้จะเป็นจังหวะ cutscene ก็ตาม
That is the ring of the unicorn.
จากแนวเกม Tactical rpg ที่มีอยู่นับไม่ถ้วนในตลาด ดังนั้นหากอยากจะทำเกมออกมาให้โดดเด่นจนสังเกตได้ ก็ต้องมีความพิเศษระดับหนึ่งที่แน่นอนว่า Unicorn Overlord ไปถึงจุดนั้นได้อย่างสบายๆ ตั้งแต่เรื่อง basic ของถนัดจาก Vanillaware อย่างงานภาพและเสียงที่ตราตรึง แม้จะแอบเสียดายการขาดเสียงพากย์ในฉาก World Map ไปหน่อย และการเล่าเรื่องที่สนุก แต่อาจจะไม่ได้ถึงกับสุดยอดเท่าเกมก่อนๆ แต่ก็แทนที่ด้วยโลกของเกมที่craft ออกมาอย่างละเอียดละออ ระบบที่ซับซ้อน gameplay ที่สดใหม่ลึกซึ้ง มีการวางแผนหลาย layer แต่ก็ค่อยๆ สอนให้ผู้เล่นเข้าใจได้อย่างดี และทุกอย่างก็ถูกร้อยเรียงกันได้อย่างกลมกล่อม ผ่าน progression และ pacing ของเกมที่แทบหยุดเล่นไม่ได้ ที่บอกเลยว่าถ้าคุณหลงอยู่ในโลกของ Favorite เมื่อไหร่ Unicorn Overlord จะสูบเวลาชีวิตคุณเป็นชั่วโมงชั่วโมงได้แบบไม่รู้ตัวแน่นอน
And lead the liberation to glorious victory.
และนี่ก็คือแนนรีจากหลายสำนัก ส่วนใครที่อยากจะรับชมตัวเกมประมาณ สอง ชั่วโมงแรกก็สามารถชมคลิป First Impression จากทางช่องได้ สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Unicorn Overlord พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกมหรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ